สวัสดีครับ ขอต้อนรับคณะกรรมการกลุ่มพิเศษของเรา ซองเงินนี่ มินยองฮุน ปาร์คจองยอน ซอนโย ซีแด
이천칠 년 Star King 왕중왕 심장 벌렁 가슴이 쿵쿵 오늘 누가 왕중왕이 될까 놓치면은 후회할 거야. 이천칠 년 Star King 왕중왕.
ว้าว ในรายการพิเศษของเราวันนี้ ไปพบกับ สิบสอง ทีมที่โดดเด่นที่สุดในรายการ Star King
ใครอยากลงมาก็ลงมาสิครับ
จากผู้แข่งขันที่เคยมาออกรายการ Star King สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนในปีนี้ เราได้เลือกระดับหัวกะทิมา สิบสอง ทีม แชมป์สามสมัยดงบังชินกิรุ่นใหญ่ กลุ่มบีบอยอันดับหนึ่งของโลก ที ไอ พี ผู้ชนะในรายการ สาม สมัยปาร์คซังเรียวและบีบอยตัวอ่อน สาวน้อยที่มีเสียงทรงพลัง เพมพิโก้ หนุ่มน้อยมาดคุณลุง คิมโฮกอน สุดยอดนักเต้นจากกรมตำรวจ เราเปิดโอกาสให้ทุกคนโหวตทีมโปรดเข้ามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการโหวตในอินเทอร์เน็ต อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากคนดูในห้องส่ง ทีมที่เก่งที่สุด จะได้เป็นสุดยอดเจ้าแห่ง Star King
มีเด็กผู้ชายสองคนที่เคยมาออกรายการของเรานะครับ พวกเขาพูดมาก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 จริง ๆ เลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขา แล้วมาสนุกกันได้เลยนะครับ เชิญมาได้เลยครับ คุณหน้าคุณตาแล้วครับ
โอ้สวัสดีจ้า
โอ้โห
ครับ
มารยาทเรียบร้อยครับ
หนุ่มใหญ่เชียว
ดี
แหมเป็นไงบ้างจ้าหนุ่มน้อย
ไงน้องชายดีใจที่ได้เจอนายนะ มาทักทายผู้ชมทุกท่านด้วยกันเถอะ
เชิญตามสบายเลยครับพี่
โอ้นายนี่ตลกจริงๆเลย ทุกท่านครับ ขอให้มีความสุขในช่วงวันหยุดยาวนี้นะครับและขอให้ปีใหม่ที่จะมาถึงเป็นปีที่ดีสำหรับทุกท่านที่เป็นแฟนรายการของ Star King ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกันมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับพี่คังโฮโดครับ
ครับน้องครับสบายดีไหมครับ
แหมไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
ครับโอ้ยรู้แล้วครับผมคิดถึงคุณมากเลยนะครับ รู้หรือเปล่าครับ
ครับผมก็ดีใจครับ
ครับ
ที่ได้มาออกรายการนี้อีกเหมือนกันนะครับ
ครับ
และคิดถึงพวกทุกท่านที่นี่ด้วยนะครับ
<laughs>
แต่ผมต้องขอบอกว่า คุณไม่ผอมลงเลยนะครับน้องชายแล้วนายอ่ะเป็นไง
เหรอ
ผมยังไม่ได้ทักทายทุกคนเลยนะครับ
อ่าทักทายทุกคนหน่อยนะครับทักทายหน่อย
ดีจ้ะ <laughs>
แต่คุณโนซายอนดูจะไม่สนใจผมเลยครับ
โอ้มีตัดพ้อ
เปล่านะอย่าพูดอย่างนั้นสิจ๊ะ
เออ เออ
ก็เมื่อกี้สวัสดีไปแล้วนะหกกร
เออ
อ่าสบายดีไหมจ๊ะ
สวัสดีครับทุกคนรู้จักผมแล้วใช่ไหมครับ
รู้จักรู้จัก
โอ้มีขู่ด้วย
เอ่อคุณคังโฮดงครับ
<laughs> จ้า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 
ฮะ
โห เขาเรียกคังโฮดงเหมือนเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเลย
เออ
ตำนานแห่งเพลงร็อกคิมจองซอ
อ๋อ
จำชื่อแม่นนะ
หนูดื่มอะไรก่อนจะมาออกรายการ Star King หรือเปล่าเนี่ยฮะดื่มอะไรมาหรือเปล่าครับ
ผมดื่มโยเกิร์ตมากล่องหนึ่งครับ
โอ้ดื่มแต่โยเกิร์ตเหรอ
เออเมาดิเมา
แม่นึกว่าเมาเหล้าก่อนมาสิอีกนะพวกเขาเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ได้เสียงตอบรับมากที่สุดในรายการ Star King ของเรานะครับและทำให้เวทีนี้เล็กลงถนัดตาเลยครับด้วยความเก่งของพวกเขา วันนี้พวกเขาได้เตรียมการแสดงสุดพิเศษให้เราด้วยนะครับปรบมือด้วยครับ
พี่ชายผมว่าพี่ร้องเพลงของพี่ก่อนเลยครับเพลงชุนจ้า
คราวนี้ก็ถึงตาของโฮกอนแล้วครับ
เอาแล้วนะครับ
เอาเลย เอาเลย
อ๋อเอาเลยอ๋อ มันมากครับ อ๋อสุดยอด
학창 시절에 함께 추었던 잊지 못할 자바이팅 나팔밭에
โอ้
러비던 사랑의 트위스트. 알았어! 샹하이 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 트위스트 치면서 난생 처음 그댈 알았고. 알았어! 샹하이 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 트위스트 치면서 언장매를 유럽 잡았다. 알았어! 사랑했던 모든 사람들 어려 잊지 못할 추억이 추억이 트위스트. 알았다!
พ่อมันจริงๆเยี่ยมมากเลยโอกรสู้ๆสังเลียวสู้ๆ
ครับพูดอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยสิครับอ่ามีอะไรจะพูดไหมครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับผมนี่แหละคิมโฮกอน
<laughs> เออ พวกเธอพวกได้พบกันใช่ไหมครับ
ครับ
ไหนเราทักทายกันเหมือนเพิ่งพบกันหน่อยดิ
ตอนที่นายมาออกรายการ Star King อ่ะฉันคิดว่านายอ่ะเก่งจริงๆเลยนะน้องชาย
อืม
ฉันก็เลยอยากจะพบตัวนายเป็นๆจริงๆสักทีหนึ่งแต่ในที่สุดฉันก็ได้พบนายแล้ว
อืมดีใจที่ได้พบพี่เหมือนกัน พี่เป็นนักร้องที่เก่งมากร้องไม่ผิดคีย์เลยผมไม่นับถือ
เฮ้ยนายร้องเพี้ยนไปเพี้ยนมาจนฉันเหนื่อยไปเลยอ่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนะนายต้องซ้อมร้องเพลงให้มากกว่านี้จะได้เก่งเหมือนพี่ไง
ซ้อมร้องเพลงเหรอพี่รู้ไหมว่าทำไมผมเสียงแหบแบบเนี้ยผมออกอัลบั้มแล้วนะพี่ออกอัลบั้มแล้วยังอ่ะ
ฉันไม่ใช่นักร้องเหมือนนายนะฉันกำลังเรียนร้องเพลงดั้งเดิมอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองเขารู้กันหมดอ่ะนายไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอฮะ
โอ้ยอย่าโหเด้อย่าโห
ว่าไงไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนายแย่
เด้ ว้า
นี่อย่าไปไหนอ่ะมาคุยกันต่อเด้
ว้าย
แล้ว
อ่ะเดี๋ยวๆครับแทนที่จะมาพูดข่มบนเวทีนะครับ ทำไมพวกเธอไม่แสดงความสามารถกันทีละคนล่ะฮะ
ร้องเพลงพันสุรีเป็นมากฉันจะร้องก่อนก็แล้วกันนะ
โอ้ยได้เลยครับพี่
흥보가 좋아라. 돈을 들고 도는 디 이놈의 돈아 아 하나 돈아 어디를 갔다가 이제 오느냐. 얼씨구나 돈 팔아. 돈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  벌어라.
โอ้สุดยอดครับ
오천만
ท่านที่ชมรายการ Star King ทุกท่านครับในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
แม่ถูกใจมากครับ หกก่อนร้องเพลงพัสรีได้ไหม
ได้ครับ
เหรอร้องเพลงได้เหมือนพี่สังเลียวหรือเปล่าอะฮะ
อืมแน่นอนอยู่แล้วครับ
โอ้งั้นช่วยร้องเราฟังหน่อยนะครับ
둥둥 내 사랑
โอ้ มาคีนุ่มนะครับ
둥둥 내 사랑 저리 가거라 뒤태를 보자.
ง่วงหรือไง
이만큼 오늘아 아들을 보자.
อ๋อ
จบแล้วแค่นี้อ๋อรุนแรงไม่ได้เสียงแห้ง หนูเตรียมเพลงนี้มาเพราะว่ารู้ว่าพี่สังเดียวจะมาหรือเปล่า
ผมรู้มาก่อนแล้วครับ ผมรู้สึก ประหม่าที่ต้องแสดงกับพี่เขาด้วยครับ
โอ้ นี่ครับพวกเขายังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับโอ้แต่ว่า
ประหม่าด้วย